กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับผมวันนี้ก็อยู่ผมกันอีกแล้วนะโนหนึ่งแห่งการยิงปลานะครับผมซึ่งวันนี้ฮะมาตะลุยกับ fishinggod กันอีกแล้วฮะเรียกว่าวันนี้ก็งบเนี่ยอยู่ที่ราวๆหนึ่งพันแล้วกัน มาลุยกันดีกว่าครับผมกับห้อง Expert <laughs> มาเราจะปรับกันที่เท่าไหร่ดีวะ คือ เมื่อวานอ่ะเออผมก็ว่ามัน ผมกลัวตึงอยู่ว่ะท่านผู้ชม เออแต่ถ้ากลัวก็เล่นไม่ออกใช่ป่ะเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวฮะ ปืนสิบไปเลยฮะวันนี้อืมมา ช้าๆแล้วกันนะต่อไปก่อนเบาๆ โอ้โห เจ็บแบบเบาๆเอ้ย ไอ้ยา ไม่มาโอเค คือถ้าจะล็อกตัวมันก็จะแปลกๆป่ะเออเพราะฉะนั้นก็ยิงไปเถอะอืม แต่กูหมดไปแล้วไป คืนหน่อยคืนหน่อยช้าๆช้าๆโอเคโอเค โอเคสว่านไม่มาว่ะ เอง ปากกระเป้าไม่มาอื่นบ้างเฮ้ยอะไรวะ โอเค เต่าเต่าเต่าก็ไม่มา เอ ถ้าวันนี้ผมไม่บวกนี่ใครจะว่าผมไหมเนี่ยอืม ไอ้ยา ไอ้ยาถึงอยู่นะถึงอยู่นะ ถึงอยู่นะ โอ้โหเปลี่ยนเฟสครับดอกนี้ หน้ากูสั่น ขออนุญาตแป๊บหนึ่งแล้วกันเออเดี๋ยวเจอกันใหม่ฮะ มาลุยกันต่อ รอกันตุย ปักเป้าสักตัวดิ ผมว่ามองว่าค่อนข้างเกมตึงนะวันนี้ ไม่น่าเล่นปืนสิบว่ะแต่ว่าไหนๆก็เอาละต้องไปให้สุดครับ ตอดไปก่อน ยิงปลาสู้ชีวิต สักตัวก็ไม่มีหรอเพื่อนอืม อืม โอ้โหนิ่งเลยว่ะท่านผู้ชม อ่าเอาไงดีเอาไงดี ไอ้หนูเอ้ย อ้าว เนี่ย fishing โอโอเคโอเค อ่ะก็วันนี้คงจะ จบกันไปเพียงเท่านี้แล้วกัน ผมมองว่ามันตึงมากฮะเออ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผมถึงว่า ผมเอากำไรเมื่อวานมาเล่นนะเออก็ถือว่าไม่เป็นไรฮะ แต่ยังเหลืออยู่เดี๋ยวไปทวงคืนคลิปหน้าแล้วกันครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.